สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการสร้างประสบการณ์ในร้านค้าที่ยอดเยี่ยมด้วยการสาธิตนะครับ ปกติแล้วเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าลูกค้าเนี่ยสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว iPad ได้อย่างหลากหลายวิธีนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่ร้าน ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอจนไปถึงการถามไถ่ กับเพื่อนฝูงต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยการสาธิตที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็ควรจะปรับให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล แล้วก็ทำให้มันเป็นในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เวลานี้เองเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับ ที่จะช่วยเหลือให้ ลูกค้าเนี่ยเข้าใจในตัวสินค้าแล้วก็ซื้อสินค้ากับเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ โดยการค้นหาสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าลูกค้าเนี่ยจะศึกษาข้อมูลมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร แต่ก็มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราจะต้องถามคำถามนะครับ อย่างเช่นอา อาจจะถามว่า iPad Pro เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลย ช่วยบอกได้ไหมว่า ลูกค้าเนี่ยสนใจอะไรในรุ่นนี้นะครับ อย่างเช่น ลูกค้าก็อาจจะบอกว่าผมเนี่ยอยากได้ iPad สำหรับการทำงาน ผมอ่านเกี่ยวกับ iPad ใน เว็บไซต์หรือว่าในโซเชียลมีเดียออนไลน์พวกนี้แล้วเนี่ยเราก็คิดว่า iPad Pro น่าจะเหมาะกับเขาที่สุดนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราฟังคำตอบของเขาแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้สิ่งที่ เขาเรียนรู้มานะครับ ให้เราคุยกับลูกค้าเพื่อค้นหาว่าลูกค้าเนี่ย คุ้นกับคุณสมบัติใดนะครับ แล้วก็สนใจในอะไรมากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถ ถามคำถามเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถตอบได้ด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราสาธิตอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยเหลือเขาให้ได้นะครับ แล้วก็ แสดงถึงคุณสมบัติที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถคุยถึงสิ่งต่างๆ เช่นเรื่องของบริการช่วยเหลือด้านเทคนิคนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทราบว่า อ่า มีการช่วยเหลือเนี่ยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นพวก Apple Support พวกนี้หรือว่าแอป Apple Support นะครับ แล้วก็อย่าลืมเสริมการนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้าเหล่านี้ชอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธิตคุณสมบัติที่ลูกค้าเอ่ยมานะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ทดลองใช้งานด้วยตัวเอง พวกเขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นก่อนที่จะซื้อนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการ ใช้การสาธิตภายในร้านอย่างเต็มที่นะครับ การสาธิตโดยพนักงานขายเนี่ยที่มีความรู้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าที่จะต้องทดลองใช้ iPad แล้วก็อุปกรณ์เสริมรวมทั้งถึงได้สัมผัสสิ่งที่เขาเคยเห็นในสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ Magic Keyboard การพิมพ์บนแป้นพิมพ์ หรือว่าคีย์บอร์ดขนาดเล็กๆเนี่ย อ่า ทีเนี้ยบางอย่างอะมันเป็นคุณสมบัติที่อ่าเหมาะที่จะสัมผัสด้วยตัวเองมากกว่านะครับ ก็คือถ้าเกิดเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคล้ายๆกันกับเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ ให้เขาเนี่ยได้ลองใช้ iPad ที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องของคีย์บอร์ดที่เขาถามมาขั้นต้นเนี่ยเอาอาจจะให้ลองพิมพ์ดูเพื่อดูความแม่นยำของตัวคีย์บอร์ดเวลาที่เราพิมพ์ หรือว่าตัว Apple Pencil แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานที่รวดเร็วอย่างลื่นไหลนะครับ อย่างเช่น ตัวดินสอเนี่ย ตอบสนองกับแรงกด แล้วก็การเขียนการวาดการจดเนี่ยไม่มี delay นะครับ แล้วก็ ออกแบบการสาธิตที่ให้เข้าเหมาะกับลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่อยู่ในเครื่อง demo นะครับ สามารถแสดงให้ลูกค้าเห็นว่า iPad เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ในแต่การละในแต่ การสาธิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ลองประยุกต์ใช้ดูแล้วก็อย่าลืมเตรียมพร้อมแล้วก็ปรับความเข้าใจให้ตรงกันกับความต้องการของลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ศึกษาข้อมูลมาเยอะเนี่ยบางทีอาจจะมีคำถามที่เจาะจงหรือว่าต้องการดูคุณสมบัติบางอย่างนะครับ ให้เราเนี่ยหมั่นทบทวนคุณสมบัติต่างๆของ iPad บนเว็บไซต์ของ แอปเปิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกฝนการสาธิต iPad ที่เราหาได้จากแอป Seed ตัวนี้ด้วยนะครับ วิธีเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณพร้อมที่จะมีคำตอบเสมอ แล้วก็ปรับแต่งการสาธิตได้สำหรับทุกการต้องการทุกความต้องการของลูกค้านะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคำถามท้าย topic นะครับ ก็คือ กรณีอย่างเช่นลูกค้าได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วเนี่ย แล้วก็อยากได้ iPad Pro เนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าจากรูปที่ได้เห็นในเว็บไซต์หรือในสื่อออนไลน์เนี่ย เขารู้สึกว่ารุ่น สิบสาม นี้เนี่ยดูใหญ่เกินไปนะครับ เราที่เป็นคนขายเนี่ยเราควรจะช่วยเหลือเขายังไงนะครับคำตอบก็คือต้องให้เขาได้ลองถือ iPad Pro แต่ละรุ่นดูก่อนนะครับ พวกคุณสมบัติบางอย่างเช่นขนาดพื้นผิวแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมถามเขาว่าเขาสนใจอะไรเกี่ยวกับ iPad Pro นะครับ ให้เราเนี่ยค้นหาสิ่งที่ลูกค้าทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ให้เราแสดงคุณสมบัติที่เขาเนี่ยสนใจแล้วก็ปรับแต่งการสาธิตให้เป็นสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยครับ แล้วก็ลองถามเพิ่มนะครับว่าเขามีแผนที่จะใช้ตัว iPad ยังไงบ้าง ใช้ทำงาน ใช้เรียน ใช้เล่นเกม อ่า แล้วก็ให้เราเนี่ยพิจารณาในการเลือก iPad รุ่นอื่น หรือว่าคุณสมบัติ หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ดีสำหรับลูกค้าเพื่อให้เขาได้สัมผัสในการใช้งานผ่านการสาธิตนี้ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ